สวัสดี FC ทุกท่านนะคะละตอนนี้นะคะเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ บุกค่ะนะ บุกนะบุกนะตาชาญนะเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะคะ FC เนาะ นะคะ เขาทำอะไรกันอยู่นะคะ น้ำนะคะ ก็ปล่อยเข้านาเนาะ นะคะ เราก็ดูแม่ผู้ใหญ่นะคะ ไหนอะนะน้ำใสมากนะครับเนาะ เอาลงค่ะ เออน้าตายทำอะไรอะ ไหนอะ แมงกีซอนนะ เขามาเก็บแมงกีซอนนะ ว้าย <laughs> ล้มบ้าที่โทลึกแค่ล่ะนะคะนี่เนี่ยฮะอะไรเก็บได้แมงกีซอน ฮะ โอ้นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว ปะนะได้แล้วหนึ่งตัวโอ้ยน้าตายมันกัดมือ ว้าย ว้าย บ้าที่โท ปาดตาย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 กัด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 มันกัดมือ ปาดที่แมงอีซอนว้ายมันกัดมือว้าย นะ
มันกัดมือเหรอ
มันกัดมือ
ไม่ใช่
เนี่ย
แล้วมันขวดนี่
นี่โอ้โห เยอะมากนะ
นู่น
แมงอีซอน แมงอีซอนกัดมือด้วยค่ะเนาะว้ายนะ โอ้ยนะ แมงอีซอนกัดมือนะคะไหนอะนะ
มันเกาะกันนี่
โอ้นู่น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 แมงอีซอนค่ะแมงอีซอน ป้าที่โดนนี่นี่นี่วิ่ง โอ้ย ฮะ ป้า ไหนล่ะไหนล่ะ
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไงนี่พวกก่อนเด้อ
โอ้ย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  นะ ไหนล่ะไหนล่ะ พี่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 ป้าจับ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 เจอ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  เดี๋ยวจับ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 เฮ้ยยับมาว้าได้แล้วเฮ้ย ว้าจับจับจับโอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  ป้า
แม่ผู้ใหญ่ว่าเก็บแมงซอนเหนื่อยกว่าดำนาอีก
โอ้ยเหนื่อยนะนู่นนู่นนู่นแอบข้างหลังข้างหลังเฮ้ยเร็ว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 แมงกีซอนจับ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 เฮ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย เฮ้ยมันแหวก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 
มันกัดเอาไปใส่พวกเอาไปใส่พวก
โอ้ยมันกัดมันกัดมันกัด โอ้ยมันแบกแม่ผู้ใหญ่แล้วมัน
ไหนไหนนี่เตรียมก้อนขี้ไถก้อนนี่แล้วสิ
โอ้ เล็บมันคม
อันนี้บ่
โอ้นี่นี่
นี่เนี่ยก้อนขี้ไถก้อนขี้ไถก้อนนี้เนี่ย
นี่เออ
ได้หลายแล้วเนี่ยอยู่กับแม่ผู้ใหญ่เนี่ย
นะ นู่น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 น้าตายเยอะกว่า
อ๋อหน้าตายเยอะกว่านะ
เอ็มต้องถอดรองเท้า
ฮะ
ต้องถอดรองเท้านี่
ค่อยใส่บูท ถอดรองเท้าดีกว่าบ่
เออ ใช่มันจม
เอามันจม
มันดูด บาดอ่ะ
ค่อยไปบ่ได้
งั้นบอกแล้วมันดูด
เดี๋ยวถอดรองเท้ากันเสร็จ
เออถอดรองเท้าถอดรองเท้า
มันดูดแล้วค่ะไหม
แล้วเสริมอยากขี่นั่นน่ะ นั่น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 เจอแล้วค่ะ เจอแม่ที่ซ่อนจับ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  ไปไป ป้าที่มาจับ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  โอ้โห โอ้ แมงกีซอน เนี่ยจับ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 ไหนอะป้าที่โถ นะคะโอ้แมงกีซอนแมงกีซอนโอ้จับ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 
เป็นถุงเท้า
นี่นี่นี่โอ้ยแม่ผู้ใหญ่ลูก
โอ้
โอ้ย
นี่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 
โอ้ย
ไปดูคู่หน้าตาดู
อ้า
ตายเยอะกว่า
บ่แมงกีซอนตัว เปียตาปาด โอ้ย โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยประดำนาอีกเหรอ
เหนื่อยกว่าดำนา
โอ้ย เหนื่อยประดำนาอีกเหรอ เหนื่อยประดำนาอีก
ต้นไม้
เอามาเสริมมาเสริมไปไหน มาสิถูกนู่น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 โอ้โหมันตามนะเสริมมานี่นี่เพียบเลย เพียบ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  ป๊าดหลายแทะหลายแทะโอ้ยนะเสร็จ เสร็จ โอ้หลายแท้หลายแท้ นี่โอ้ เอ๊ะ อ้าวสองตัวนั่นปั๊บ ว้าว
น้องนะ ลุยแล้วตอนนี้นะคะ
มาต้องไปไหนแล้ว
เต็มที่เลยนะคะวันนี้นะคะ
มาต้องไปไหนวะมา โอ้ยมาไปไหนแล้ว
นั่งเก็บนั่นแหละเดี๋ยวมันมาหาเอง
โอ้ย FC เอ้ย โอ้ย แม่เอาหนูลุกขึ้นหน่อย โอ้ย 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 บ่ไหวบ่ไหว โอ้ย ใครดูช็อตเด็ดนะคะไปดูช่องนู่นนะคะหมอลำคู่ฝันนะคะโอ้ยบ้าบ้าด้วยค่ะโอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเออเหนื่อย โอ้ หลายแล้วค่ะหลายแล้วค่ะ เนี่ย เออ โอ้ย นนนน ลุงจิมตับ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย
ไรอีหลีค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยไฟนี่อีกนะเหนื่อยไฟดำก้าว้าว ว้าวว้าวว้าวคลิปนี้แค่นี้นะคะ